สั่งให้กรมราชทัณฑ์ให้ความร่วมมือตำรวจนะฮะ อยากให้ ดำเนินการ ให้รวดเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมา
เมื่อวานมีการสอบของราชทัณฑ์ไปกี่คนครับท่านครับ
ไม่ทราบมันการสอบสวนเป็นเรื่องของตำรวจแล้วก็ราชทัณฑ์จะไม่ แต่เฉพาะการสอบสวนข้อเท็จจริงของราชทัณฑ์เท่านั้นแต่เรื่องการสอบเรื่อง มีการร้องทุกข์ของผู้กำกับโจ้เดิม ก็เป็นเรื่องของตำรวจแล้วก็การสอบสาเหตุการตาย ในคดี ชันสูตรพลิกศพก็ยังเป็นเรื่องของตำรวจอยู่
เห็นมันมีข้อมูลว่า วันที่มีญาติไปเยี่ยมก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่ะผู้กำกับโจ้มีท่าทีลักษณะโวยวายและทางราชทัณฑ์อาจจะถ่ายคลิปในช่วงนั้นไว้ด้วยอันนี้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะ
คือโดยปกติ เรือนจำทุกแห่ง เวลาญาติเยี่ยมเนี่ยเราจะ มี เยี่ยมเนื่องจากไม่ได้เยี่ยมเผชิญหน้าต้องพูดผ่าน โทรศัพท์ เฉพาะหน้านะฮะ แล้วก็ได้หลักการได้มีระเบียบว่าต้องขอให้บันทึกการสนทนาไว้ แต่หลักฐานเรื่องการสนทนาทั้งหมดเนี่ย เราถือเป็นความลับ ต้องได้รับอนุญาตจากคนที่ ญาติที่มาสนทนา แต่อย่างไรก็ดีถ้าเป็นเรื่องที่ ผู้บังคับใช้กฎหมายในกระบวนการยุติธรรมเช่นหมายศาลหรือพนักงานสอบสวนหรืออัยการขอเนี่ยเราก็จะให้ความร่วมมือแต่ในการบันทึกไอ้บันทึกที่สนทนาเนี่ยก็เดี๋ยวจะทุกคนจะตกใจว่า กรณีในกระบวนการยุติธรรมเราไม่บันทึกคือกรณีที่ทนายความ จะไปสอบสวนเนี่ยเราไม่บันทึกแต่การเยี่ยมญาติเนี่ยเราจะมีบันทึกว่าเนื่องจากว่ามีประเด็นปัญหาเรื่องความมั่นคงเรื่องยาเสพติด ซึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่เปิดแต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์สำคัญก็จะหยิบมาเปิด
เห็นล่าสุดทางราชทัณฑ์เนี่ยพบข้อความหรือการพูดคุยสนทนาบทสนทนาบางอย่างที่อาจจะทำให้เป็นแรงจูงใจที่นำไปสู่การก่อเหตุแล้ว
ไม่ ให้อยู่ในการสอบสวนดีกว่านะครับ
เห็นมีญาติมาร้องค่ะว่าที่เรือนจำจังหวัดราชบุรีอะค่ะก็มีประเด็นที่มีการทำร้ายร่างกายนักโทษในนี้เหมือนกันนะคะเบื้องต้นท่านได้รับรายงานหรือยังคะและจะมีการสั่งสอบกรณีนี้ด้วยไหมคะ
ทราบว่าเคยมีเหตุการณ์เดือนพฤศจิกา ปีที่แล้วนะฮะแล้ววันนี้มีคนมาร้องเยอะหลังจากเกิดเหตุก็ถือเป็นโอกาสดีที่ เราจะต้องมีการให้คือในจุดมุ่งหมายผมเนี่ยระบบราชการต้องมีความโปร่งใส นะฮะก็และให้ประชาชนตรวจสอบได้ ถ้ามีเหตุการณ์กรณีต่างๆเนี่ยก็จะต้องทำการสอบสวนนะเพราะว่าเรา เรือนจำเป็นอย่างที่เรียนว่าเราเป็นสถานที่เพื่อพัฒนา เพื่อให้เขากลับไปสู่สังคมนะและเรากับผู้ต้องราชทัณฑ์ก็มีความผูกพันที่ดีต่อกัน
อย่างตอนนี้สังคมกำลังแข็งใจแล้วก็หลักฐานกล้องวงจรปิดที่ท่านไฟเขียวมาสัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้ว เมื่อไหร่จะเปิดวันนี้เปิดได้เลยไหมคะ
อยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วไง ถ้าทั้งหมดเราส่งให้หมดแล้ว แล้วก็ถ้าสื่อจะเข้าไปดูส่วนไหนก็ไปดูได้นะ
หมายถึงกล้องวงจรปิด
กล้
ที่เห็นทำอะไรทั้งหมด
องถ้าเปิดให้ประชาชนตรงๆเนี่ยก็คงคนไปขอดูเพราะตอนนี้เราให้พนักงานสอบสวนนะคืออยากให้สื่อลองฟังพนักงานสอบสวนก็พนักงานสอบสวนก็น่าจะเร่งสอบ นะ คือเราส่งไปหมดแล้วเราไม่ได้ปิดบังอะไรเลย
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ามีกล้องตัวหนึ่งที่ขอไปย้อนหลังไป2-3 วันก่อนที่ผู้กำกับโจ้จะเสียชีวิตนะครับ ตรงนี้เราส่งมาหรือยัง
ยังไม่ได้รับปัญหานะก็ยังบอกกับตำรวจได้เคยตัวบอกว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรให้บอกมา
เห็นเมื่อวานตำรวจร้องมีการร้องขอเข้าไปครับ
ร้องขอราชทัณฑ์ต้องให้เพราะว่าบางทีเนื่องจากว่าต้องเห็นใจไม่ใช่เห็นใจใครนะเจ้าหน้าที่ ระบบทางเทคโนโลยีว่า เนื่องจากข้างในเนี่ย มันมีผู้ต้องขังถึง 6,000 กว่าคนแล้วกฎเกณฑ์การดูแลต่างๆซึ่ง ได้ถามกับท่านทิบดีกับรองทิบดีราชทัณฑ์เนี่ยเขายินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับ
ครับกล้องวงจรปิดที่มีการมอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วกล้องสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยหรือเปล่า
ต้องถามพนักงานสอบสวนแล้วก็บอกพนักงานสอบสวนบางทีการเป็นพนักงานสอบสวนบางทีเขาจะสอบสาเหตุว่าเอ๊ะวันเกิดเหตุไม่พอจะย้อนไปกี่วันก็ยินดีให้นะครับ
ส่วนการชันสูตรพลิกศพวันเกิดเหตุนะครับวันนั้นสภาพศพมีการถอดออกมาแล้วเหมือนไม่ได้แขวนอยู่กับคอตรงนี้พนักงานสอบสวนเข้าไปสภาพนั้นประมาณ10 กว่าชั่วโมงตรงนั้นมันเหมือนกับล่าช้าการที่จะแจ้งพนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบแล้วครับท่าน
ก็วันนี้จะมีการปฏิรูปทั้งหมดเพราะว่าระเบียบเดิมนั้นให้ เวลาชันสูตรพลิกศพ อาจจะ คนจะแตะศพครั้งแรกได้ต้อง ยกเว้นการไปช่วยเหลือนะหลังจากตายไปแล้วเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพนะดังนั้นจึงต้องขอให้ครบ4หน่วย นะแล้วก็พอเป็นเวลากลางคืน ก็ต้องไปดูเหตุผลว่าทำไมช้า นะก็เท่านั้น
แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นลักษณะของการทำลายพยานหลักฐานหรือไม่
ผมไม่ปล่อยให้ทำลายพยานหลักฐาน
เพราะศพไม่อยู่ในสภาพที่แขวนคอเขามีการตัด
ผู้ชันสูตรพลิกศพเขาจะมีความรู้ จำได้ไหมคดี ฆ่าผู้ว่าปีนะเนี่ย พอศพ เข้าไปผู้ชันสูตรพลิกศพเขาดูนิดเดียวเนี่ยศพผ่านการพลิกเพราะมันเกิดลายก่อลายหว่ออยู่แล้วถ้าเกินกว่า8 ชั่วโมงทางนี้เป็นวิชาชีพเขาอยู่แล้วครับ
มันมีการใช้ผ้าคลุมศพด้วยตอนที่ตำรวจเข้าไปเจออันนั้นผ้าเป็นของราชทัณฑ์หรือเป็นของใคร
โอเค ผู้ชันสูตรพลิกศพเขาจะบันทึกไว้ทั้งหมดแล้วรอผลการตรวจแล้วผมก็วันนั้นก็บอกว่าขอให้ตรวจ DNA ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ถ้าระเบียบกรมราชทัณฑ์เนี่ยผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ต้องขังต้องเอาไปใช้เนี่ยมันต้องมีความยาวหรือความอะไรซึ่งมีกำหนดไหมว่าต้องห้ามเอาไป ยาวจนกว่าทำเป็น
เป็นของที่หลวงซื้อให้ ของที่กรมราชทัณฑ์ซื้อให้เขาต้องมีการประมูลและการจัดซื้อนะครับ
ท่านแล้วตอนนี้คือขั้นตอนของทางเรือนจำนะคะการสอบผู้กำกับหรือว่าผู้บัญชาการเรือนจำที่มีประเด็นตอนนี้ท่านไปถึงไหนแล้ว
เร่งรัด มีการสอบสวนนะฮะ เรื่องนี้มีสอบสวนหลายหน่วย ก็ผมเองก็ไม่อยากเข้าไปแทรกแซงแต่ว่าต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าเราจะทำตรงไปตรงมาก็เดี๋ยวค่อยดูเพราะให้ปลัดพงศวัสดิ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมลงไปทำแหละนะครับ
ท่านครับผ้าที่เรื่องเรือนจำซื้อให้เนี่ยหมายความว่ากำหนดต้องมีความยาวเท่าไหร่หรือว่ามันจะอันตรายกับที่ผู้ขัง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มีความยาวเท่าไหร่ก็ระบุไว้นะผ้าผู้ชายผู้หญิง
ครับ
นะครับ
อันนี้ความยาวเท่าไหร่ที่กำหนดไว้ครับท่าน
เขาแถลงข่าวไปแล้วนะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ โอเคครับ
ถามเพิ่มเติมเรื่องผู้กำกับโจ้นิดนึงนะคะเห็นว่าเมื่อวานทางญาติเขาไปร้อง DSI ตรงนี้มันจะมีการพิจารณาเป็นรับเป็นคดีพิเศษอะไรไหมคะ ทางไปร้อง
ก็ ส่วนใหญ่จะต้องรอผลการชันสูตรพลิกศพซึ่งไม่กี่วันนะส่วนเรื่องการปกครองการบริหารการปกครองนั้นสั่งให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมลงไปดูแล้ว
ในการสอบวินัยจะพิจารณาเรื่องพรบอุ้มหายด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้ทำเรื่องพรบอุ้มหายด้วย นะ
แล้วเรื่องที่ทางศาลไปยื่นกับท่านวันก่อนว่าขอให้ย้ายผบ.เรือนจำอันนี้ต้องมีการ
อยู่ที่ปลัดเราพิจารณา